สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนจะพากันไป
ร้านอาหารไทย สาขาสองค่ะ คาเฟ่อิสาน
วันนี้นะคะเปิดใหม่ pre opening นะคะ เดี๋ยวเราสองคนจะไปชิม
จะไปจวดค่ะไป
นี่นะคะ ร้านคาเฟ่อิสานนะคะ สาขาสอง
มาถึงแล้วค่ะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Welcome ค่ะ Welcome <laughs> เฮงๆนะคะ
ถ่ายหรือยัง
ถ่ายแล้ว
Thank you ค่ะ Thank you
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่ในร้านแล้วนะคะ ร้านนี้นะคะจะต่างจากสาขาแรกนะคะ คือร้านนี้เขาจะมีเครื่องดื่มหลากหลายมาให้บริการนะคะ
แล้วก
เป็นมีน้ำองุ่นน้ำ
็ ยอดข้าว
<laughs> น้ำน้ำผลไม้รวมนะคะ
มียอดข้าว ใช่
ใครชอบแนวนี้ก็มาร้านนี้ได้นะคะ
ใช่ ก็เหมาะกับเป็นที่แบบนั่งสังสรรค์ จากหลังจากที่ทำงานเสร็จอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ location ก็ค่อนข้างดีอยู่ใกล้รถไฟฟ้าด้วยเนาะ
ได้มาแล้วค่ะ น้ำซ่าค่ะ น้ำซ่า
น้ำซ่า
นี่เป็น มาลองกันค่ะ
มีมีอาหารแซ่บๆแล้วก็มีเครื่องดื่มซ่าๆนะคะ
ถ้ามีวงดนตรีสดนี่เมืองไทยเลยค่ะ โอเค so when you come
ตำป่านะคะ
อืม
ลาบไก่ ไก่ทอด
โอเค
แล้วก็ข้าวสวยนะคะ วันนี้เราเบาๆก่อนนะคะ ลองชิมก่อนนะคะว่าจะเหมือนกับสาขาแรกหรือเปล่า ชิมลาบไก่ มีเบิ้ลนะคะ ส้มตำตำ
มาใหม่ เหมือนเดิมเด๊ะๆแซ่บมาก
อร่อยทุกอย่างแซ่บทุก
นะคะ
Thank you ค่ะ
อย่าง
thank you ดื่มอะไรกันคะเนี่ย
แซ่บ โคเซโก้ค่ะ
โอ้ย
อาหารเป็นไงบ้างคะ
โอ้โหแซ่บค่ะแซ่บสุดๆเลยค่ะแซ่บอีหลี
อิ่มมากค่ะ รสชาติอาหารแซ่บนะคะ สั่งส้มตำไปสองรอบ
ใช่ ต้องมาซ้ำนะ
ต้องมาซ้ำสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคน
เราต้องลากันไปก่อนค่ะ มีภารกิจต่อ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปดูว่าเราไปไหนกันดี
จะพาไป เราจะพาไปกินอะไรกันดีนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด
ใช่ใช่
subscribe นะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย